พี่เอ
ว่า
ผมเหนื่อยว่ะ
เออ เดินเดินไปเหอะ
ทำไมเราต้องมาไกลขนาดนี้วะพี่
เอ็งไม่รู้หรอว่า มีคนรอให้เราไปช่วยอยู่
ใครวะ
เนี่ย
แล้วเราจำเป็นต้องมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
มันคือหน้าที่ ใกล้ไกลแค่ไหนก็ต้องไป
งั้น
หกสี่สามห้า
เราทำให้มันผ่านๆไปได้ไหม ไม่ต้องใส่ใจอะไรมาก
โอ้ค่ะ
ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรไหม ไม่ได้แล้ว เราคิดแบบนั้นไม่ได้ หน้าที่เราน่ะ นอกจากจะต้องตั้งใจแล้ว ยังต้องใส่ใจอีกด้วย ทำงาน
ไม่ได้ทำงาน
แล้วมีลูกกี่คน มีลูกไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
บ้านนี้อยู่กี่คนคะ
เพราะเราทำงานกับคน ทำงานความรู้สึกคน ฉะนั้นเราจะเอาความลำบากของเขา
เรียนจบชั้น
มองเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้
ป สี่นะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หมดสี่คนที่อุปถัมภ์ไว้สองคน
ไอ้ที่พี่พูดมาเนี่ย กับสิ่งที่เราทำไป แล้วเราจะได้อะไรกลับมาวะพี่
สิ่งที่เราทำเนี่ย เราหวังอะไรตอบแทนไม่ได้หรอก ทำด้วยใจ ไปด้วยกำลัง เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่หยุดทำไม่ได้ เพราะปัญหาแต่ละคนแตกต่างกัน ความทุกข์แต่ละคนก็มาไม่พร้อมกัน เอ็งไม่ต้องห่วงไปหรอก
ทำไมวะพี่
นี่มันแค่เริ่มต้น
อื้อหือ จริงดิ